มาต่อกันเลยนะครับใน EP สาม หนุมานเข้าไปกราบพระบาทของพระราม และกราบทูลถามมูลเหตุที่เสด็จอยู่ในป่าเพียงลำพัง ปราศจากไพร่พลกองทัพเมื่อหนุมานทราบว่าพระรามจะเสด็จไปตามนางสีดาที่กรุงลงกาของเมืองทศกัณฐ์ จึงแนะนำว่าพระรามต้องจัดทัพไปโดยจะไปตามสุครีพซึ่งเป็นน้าชายของตนเองมาเข้าเฝ้า สุครีพกราบทูลให้พระรามช่วยปราบพาลีเนื่องจากพระอิศวรนั้นประทานนางดาราวดีแก่สุครีพเป็นบำเหน็จที่ช่วยไปฉุดเขาพระสุเมรุให้ตั้งตรง พาลีรับนางดาราวดีมาและให้คำสัตย์ว่า หากไม่มอบนางดาราวดีให้กับน้องชายขอให้ตายด้วยศรพระราม พาลีเสียคำสัตย์ผิดคำสาบานและยังขับไล่สุครีพที่เป็นน้องชายนั้นออกนอกเมืองโดยไม่มีความผิด พระรามจึงให้สุครีพไปท้าต่อสู้กับพาลีและหลอกล่อให้ออกมาหาพระองค์ พระรามจึงแผลงศรไปฆ่าพาลีตายอย่างง่ายดายสุครีพก็ได้ครองเมืองขีขินและนำองคตและชมพูพานลูกของพาลีมาถวายเป็นทหารของพระรามอีกด้วย ก็ในตอนนี้พระรามก็มีทหารเป็นพลเมืองลิงเรียกได้ว่าเยอะมากนะ พระรามก็เสด็จไปประทับที่เขาคันธมาศระหว่างทางพบพญานกยูงทองกราบทูลว่านางสีดาฝากความมาถึงพระราม ก็คือเมื่อนางสีดานั้นเสด็จผ่านตอนที่ถูกทศกัณฐ์จับนางสีดาก็ฝากพญายุงทองไปบอกกับพระรามด้วยนะเอาข้อความข้าไปบอกด้วยนะพระนางก็จะครองกายครองชีวิตรอคอยพระรามนะครับพระรามก็ยังพบฝูงวานรอีกนำผ้าสบายของนางสีดามาถวายพร้อมชี้ทางให้พระรามตามไปฆ่าทศกัณฐ์ให้ได้ พระรามและพระลักษณ์ก็ลาพระพจน์ก็ลาพจน์ขึ้นเขาคันธมาศแห่งนี้เพื่อยกทัพวานรไปปราบยักษ์พระอิศวรก็มีบัญชาให้พระเวสสุกรรมนำเครื่องภูษาผ้าทรงมงกุฎสังวานธรรมรงค์มาถวายสองพระองค์พร้อมเนรมิตพระพาเอาไว้ให้อย่างงดงามนะครับพระรามก็ได้สุครีพหนุมานองคตชมพูพานท้าวมหาชมพูนิลพัฒน์ผู้เป็นหลานมาเป็นทหารเอกพร้อมวานรสิบแปดมงกุฎไพร่พลวานรจากเมืองขีขินอีกห้าสิบสมุทรและเมืองชมพูอีกยี่สิบเจ็ดสมุทร ก็เรียกได้ว่าหนึ่งสมุทรเนี่ยไม่รู้ว่าเยอะแยะมากมายขนาดไหนแต่ผมตีความเอาไว้ห้า ห้าสิบสมุทร หรือหนึ่งสมุทรก็เท่ากับหนึ่งมหาสมุทรนั่นเองนะครับก็เปรียบเทียบประมาณนี้นะ เมื่อกองทัพพร้อมแล้วพระรามก็ให้องคตชมพูพาน นำธรรมรงค์กับผ้าสบาย ไปแจ้งข่าวแก่นางสีดาที่เมืองลงกาว่า พระองค์เสด็จยกทัพมาช่วยแล้ว สามทหารเอกนำกองทหารมาถึง สะโบก กรณีกลางป่าพอยามดึกก็หลับไหลทุกตน ยักษ์ปักหลั่นขึ้นจากสระมาจับวานอนกิน ปักหลัน ถีบองคตองคตตื่นขึ้นมาสู้กับปักหลันและเอาชนะได้ปักหลันเล่าว่าเดิมเป็นเทพ เมื่อเป็นชู้กับนางฟ้าชื่อ เกสรมาลาพระอินทร์จึงสาปให้มาเป็นยักษ์เฝ้าสระจนกว่าทหารพระรามมาลูบกายให้จึงจะพ้นคำสาป องคตจึงบอกว่าตนนั่นแหละเป็นทหารพระรามจึงช่วยลูบกายให้ปักหลันจึงกลายเป็นเทพและเหาะขึ้นสวรรค์ไป พ้นคำสาป เมื่อหนุมานและชมพูพานตื่นขึ้นมาก็เล่าความให้ฟัง เมื่อสามทหารเอกเดินทางต่อ พบเมืองร้างกลางป่ามีเพียงนางบุษมาลีอยู่เพียงคนเดียวนางเล่าให้หนุมานฟังว่าเดิมเป็นนางฟ้าอยู่บนสวรรค์ แต่เป็นแม่สื่อชักนำให้ ท้าวตาวันลอบรักกับนางรำพาพระอิศวร สังหารท้าวตาวันแล้วสาปนางลงมาอยู่ในเมืองมายันซึ่งเป็นเมืองร้างนานกว่า สามหมื่น ปีแล้ว ต่อมาเมื่อพบพบทหารเอกพระนารายณ์จึงจะพ้นคำสาป ในเรื่องนี้หนุมานเนี่ยเรียกได้ว่า เจ้าชู้เพลย์บอยนะครับนะ หนุมานก็เกี้ยวพาราสีก็ได้นางเป็นเมียสำเร็จ เป็นที่เรียบร้อยจึงเฉลยว่าตนเองเนี่ยเป็นทหารของพระนารายณ์และก็ส่งนางขึ้นไปบนสวรรค์เป็นนางฟ้าเหมือนเดิมเป็นที่เรียบร้อย เมื่อเดินทางต่อไปถึงมหาสมุทรพบนางสุวรรณมาลี ข้ารับใช้ของพระอิศวรมาคอยบอกทางแก่ทหารพระราม ที่จะไปเฝ้านางสีดาที่เมืองลงกาหนุมานได้ฟังก็ยินดีเป็นอย่างยิ่ง เนรมิตร่างกายใหญ่โตพาดหางข้ามสมุทรให้ไพร่พลวานรเดินข้ามไป ต่อมาพบฤาษีชริน ฤาษีบอกว่าห่างจากนี้ไปอีก สิบห้าโยชน์ จะถึงเขาเหมติรัน ริมมหาสมุทรเป็นท่าข้ามไปยังเมืองลงกาที่เขาเหมติรันนี้ สามวานรพบนกยักษ์ไม่มีขนอาศัยอยู่ในถ้ำเมื่อซักถาม ก็ทราบว่า สัมภาทีเป็นพี่ชายของนกสดายุ เมื่อยังเล็กนกสดายุเห็นพระอาทิตย์ดวงกลมแดงฉานเรียกได้ว่ามองเห็นคิดว่าเป็นผลไม้นะครับนกสดายุก็บินขึ้นไปเหาะขึ้นไปจะไปจิกกิน สัมภาทีห้ามเท่าไหร่ก็ไม่ฟังพระอาทิตย์จึงโกรธมากเปล่งแสงรัศมีร้อนทำให้นกสัมภาทีที่เหาะขึ้นไปป้องกันน้องเอาไว้เนี่ย ขนหลุดร่วงทั้งตัว เรียกได้ว่า บินขึ้นไปป้องกันน้องทำให้ตัวเองขนหลุดร่วงนะพระอาทิตย์สาปไว้ซ้ำอีกด้วยว่าที่ถ้ำเหมติรันเนี่ย และให้ขนไม่งอกขึ้นมาใหม่จนกว่าจะพบทหารของพระนารายณ์ให้กองทหารเนี่ย โห่ร้องสามครั้ง โหฮิโหฮิโหฮิวอ่ะไม่ใช่นะครับโห่ร้องสามครั้งจึงจะพ้นคำสาป ขนก็งอกขึ้นมาตามเดิม หนุมานจึงให้ทหารโห่ร้องพร้อมกันทั้งสามครั้งโห่โหฮิวขนของนกสัม ขนของนกสัมภาทีเนี่ยก็งอกขึ้นมาและบินได้เหมือนเดิม จึงอาสาพาหนุมานนั้นบินขึ้นไป นะครับให้หนุมานขี่บนหลังตัวเอง ซึ่งเข้าไปดูเกาะกลางสมุทรมีภูเขาชื่อนินลกาเป็นหลักบอกตำแหน่ง ที่ตั้งเมื่อหนุมานทราบถึงตำแหน่งที่ตั้งของเมืองลงกาแล้วจึงให้องคตและชมพูพาน อยู่ดูแลกองทัพ อยู่ที่ถ้ำเหมจิรันแล้วเหาะไปเมืองลงกาตามลำพัง <coughs> ขณะที่หนุมานเหาะข้ามสมุทรนางผีเสื้อสมุทรซึ่งเป็นทหารด่านหน้าของทศกัณฐ์เหาะขึ้นไปขัดขวาง หนุมานก็ฆ่านางผีเสื้อสมุทรตายอย่างง่ายดายแล้วเหาะต่อไปจนถึงเขาโสรสซึ่งอยู่เลยเมืองลงกาไป หนุมานเห็นอาสมจึงแปลงร่างเป็นวานรน้อย เข้าไปถามทางเมื่อฤาษีบอกทางให้หนุมานขอพักหนึ่งคืนรุ่งเช้าจึงค่อยเดินทาง ตลอดทั้งคืนนั้น หนุมานลองฤทธิ์พระฤาษี แต่หนุมานนั้น แพ้ฤาษีเพราะฤาษีสมัยก่อนนั้นเก่งมาก แต่หนุมานก็ถือว่าเป็นสุดยอดทหารของพระรามเช่นเดียวกัน แต่ฤาษีองค์นี้เรียกได้ว่าเก่งมากนะครับในตอนรุ่งเช้าเมื่อหนุมานไปล้างหน้าพระฤาษีเสกไม้เท้า ให้เป็นปลิงเกาะที่คางหนุมาน หนุมานทำยังไงปลิงตัวนี้ก็ไม่ออก จนต้องร้องให้ฤาษีมาช่วยนะจากนั้นก็เหาะไปเมืองลงกาพบนางสีดาถูกขังอยู่ในสวนขวัญนางสีดากำลังจะผูกคอตายเพราะเจ็บแค้นที่ทศกัณฐ์ มาเกี่ยวพาราสีแต่นางไม่ปลงใจเรียกได้ว่าทศกัณฐ์นี้เที่ยวไล่เที่ยวคือเข้ามาแทะโลมทุกวันนะครับแต่นางสีดาเนี่ยก็ไม่ยอมใจอ่อนสักที จนนางสีดาเนี่ย <coughs> ถอดใจนะครับถอดใจ <coughs> ถอดใจเรียกได้ว่าจะผูกคอตายแต่จังหวะที่หนุมานเข้ามาพอดีนะ ซ้ำร้ายนะเหล่านางอสุรีที่เฝ้าอยู่ยังด่าซ้ำเติม อีกซะด้วยทำให้นางสีดานั้นสะเทือนใจ หนุมานก็มาช่วยชีวิตนางสีดาไว้ทันและถวายแหวนกับผ้าสบายพร้อมกราบทูลว่าพระรามเสด็จ มารบกับทศกัณฐ์และจะนำนางคืนกลับไปอย่างสมพระเกียรติหลังจากเข้าเฝ้าแล้วหนุมานก็แกล้ง ทำลายสวนขวัญแหลกยับเยินฆ่าสหัสกุมารโอรส ของหัดโอรสของทศกัณฐ์เนี่ย เรียกได้ว่ามีโอรสอยู่พันองค์นะครับก็ฆ่าตายเรียบ ทศกัณฐ์ก็ให้อินทรชิตไปปราบ หนุมานก็แกล้งยอมแพ้ให้อินทรชิตจับ ทศกัณฐ์ให้ประหารหนุมานด้วยวิธีการต่างๆแต่หนุมานนั้นเป็นคนที่ฆ่าไม่ตายนะครับทำยังไงก็ไม่สำเร็จ จึงทำให้นำตัวไปเฝ้าซักถามหนุมานก็หลอกนะใช้กลอุบายหลอกว่า ถ้าจะฆ่าหนุมานให้ตายเนี่ย ต้องฆ่าด้วยไฟ ให้เอาไฟมาเผา ทศกัณฐ์ก็ดีใจสั่งให้เผาหนุมานซะ หนุมานจึงเหาะกระโดดโลดเต้นเพ่นไปนู่นเพ่นไปนี่เผาเมืองลงกาเรียกได้ว่าไหม้ทั้งเมืองนะครับแล้วก็สลัดไฟให้หลุดร่วง จากขนของตนเนี่ย ให้ไปติดที่ไหนเนี่ย ให้ไหม้ที่นั่นและไหม้แบบไม่ยอมดับเลย หนุมานก็เหาะไปเฝ้า พระนาฏฤาษีถามวิธีดับไฟนะครับเพราะว่า ไฟที่ติดอยู่ตรงหางของตัวเองเนี่ยไม่ยอมดับสักทีพระฤาษีก็ให้ใช้น้ำบ่อน้อยนะครับหลายคนก็คงเคยได้ยินว่าน้ำบ่อน้อยเนี่ยคืออะไร หนุมานก็คิดได้ด้วยปัญญาของตนว่าน้ำบ่อน้อยคืออะไรจึงได้อมหางของตัวเองเอาไว้และก็ดับไฟได้ทัน ฝ่ายทศกัณฐ์ให้เชิญเหล่าเทพเทวามาเนรมิตเมืองลงกาให้ใหม่เพราะว่าทศกัณฐ์เนี่ยก็มีฤทธิ์มากสามารถบังคับพวกเทพเทวาได้ ว่าอ้าว พวกเทพเทวดามา ตอนนี้เมืองของข้าไหม้ไปแล้วมาสร้างให้ใหม่เดี๋ยวเน่เดี๋ยวเน่ พวกเทพเทวาก็รีบมาสร้างให้เพราะว่าทศกัณฐ์มีฤทธิ์มาก บังคับเทพได้นะ ในคืนหนึ่งทศกัณฐ์ก็ฝันร้าย พิเภกก็ทำนายว่า ฝันเนี่ยเป็นฝันร้ายเป็นอันตรายถึงขั้นชีวิตแต่ผ่อนปลนได้ด้วยการถือมั่นในธรรมสุจริต และส่งตัวนางสีดาคืนให้พระราม ทศกัณฐ์นั้นโกรธมากนะครับเรียกได้ว่า เป็นการแก้ความฝันแล้วก็ทำนายความฝันไปในทางลบ ทศกัณฐ์จึงโกรธเกรี้ยวเป็นอย่างมากประกาศตัดพี่ตัดน้องไล่พิเภกออกจากเมืองเลยนะครับ พิเภกก็เข้าเฝ้าพระรามขอสวามิภักดิ์ในทันทีว่าพี่ข้านั้นไล่ข้าออกมาโดยไม่มีความผิดข้าก็ทำนายความฝันไปตามท้องเรื่องนะ พระรามก็ให้กระทำพิธีดื่มน้ำสาบานและรับเป็นที่ปรึกษา ทำศึกกับทศกัณฐ์ ก็พิเภกนี่แหละครับจะเป็น <coughs> ทีเด็ดของกองทัพพระรามในคราต่อไปลองมาฟังกันต่อนะครับ ก็ พระรามก็รับไว้เป็นที่ปรึกษาในการรบทัพจับศึกวางแผน พระรามก็ยกทัพกลับไปโดยบัญชาให้นาง เบญจกายผู้เป็นหลานสาวแปลงร่างเป็นนางสีดานะ ทำเป็นตายลอยน้ำตายลอยน้ำผ่านหน้าพลับพลาของพระราม เมื่อพระรามเข้าใจว่านางสีดาไปตายแล้วก็จะเลิกทำศึกและก็ยกทัพกลับ แผนของทศกัณฐ์นั้นไม่สำเร็จเพราะหนุมานจับได้ หนุมานก็ได้นางเบญจกายเป็นชายาอีกเช่นเคยตามสไตล์ของหนุ่มเพลย์บอยหนุมานชาญสมรนะครับ ก็ สำหรับ อี พี นี้นะครับก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้ก่อน โปรดเถอะครับกรุณาเถอะครับกดติดตามกด Subscribe ให้ด้วยจะเป็นพระคุณอย่างยิ่งนะครับ ขอให้ท่านติดตามต่อใน อี พี ต่อไปสำหรับวันนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ